สัปดาห์ดวงดีนะครับตั้งแต่ 26 สิงหาถึง 1 กันยายนนะครับ 2567 การงานการเงินความรักใน 12 ราศีที่แบ่งกลุ่มดวงนะครับที่อยู่ในช่วงที่กำลังโดดเด่นและรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับ
สัปดาห์ดวงดี
เรามาดูราศีแรกในทางการเงินในกลุ่มแรกก่อนนะครับได้แก่ราศีกุมได้ 6 เหรียญแปลว่าอิสระทางการเงิน มีความมั่นคงทางการเงินที่สามารถ support สังคมและช่วยเหลือสังคมได้นอกจากช่วยเหลือตัวเองแล้วนะครับส่วนราศีที่ 2 คือราศีมีนในด้านการเงินแปลว่าได้ไพ่เด็กถือเหรียญเป็นดาวราชาโชคจับอะไรเป็นเงินเป็นทองและรุ่งเรืองส่วนราศีที่ 3 ในการเงินคือราศีเมษได้ไพ่7เหรียญแปลว่าอยู่ในช่วงสร้างตัวคำว่าสร้างตัวแปลว่าผ่อนบ้านหมดผ่อนรถหมดมีเงินเก็บมีเงินสดนะครับเรียงมาเลยนะครับเป็นราศีพฤกษ์คือราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์ความหมายคือเศรษฐีนีก็แปลว่ามีความ รุ่งเรือง นะครับในเรื่องของการเป็นนักลงทุนหรือนักเล่นหุ้นหรือนักเทรดหุ้นทุกชนิดและยังมีราศีอีกราศีสุดท้ายในด้านการเงินคือราศีกันได้ไพ่1เหรียญ1เหรียญเป็นความหมายที่ดีคำว่า กระแสเงินสดดีสภาพเงินสดดีสภาพคล่องทางการเงินดีนะครับเงินสดนะแล้วก็เงินไม่ขาดมือแล้วก็แปลว่ามีความมั่นคงทางด้านอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์มรดกนี่คือกลุ่มของทางการเงินเรามาดูกลุ่มของทางการงานนะครับ ได้แก่ ราศีของทางการงานโดดเด่นมากๆเลยนะครับแล้วก็มั่นคงและร่ำรวยนะครับก็คือราศีเมษ นะครับ ราศีเมษเป็นราศีที่มั่นคงในการ สร้างบริษัทจดทะเบียนบริษัทนะครับแล้วก็มีการแข่งขันที่ประสบความสำเร็จ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น ราศีมิถุนในทางการงานบ่งบอกถึงเริ่มต้นด้วยคำว่ามีชื่อเสียงถึงทำให้โดดเด่นในด้านชื่อเสียงและสร้างภาพลักษณ์ที่ เขาเรียกว่า มีรายได้จากเครดิตชื่อเสียงที่กินยาว คำว่าชื่อเสียงสำคัญนะครับราศีต่อไปคือราศีกัน คือมีความมั่นคงทางการเงินโดยจากคำว่าการเป็นนักธุรกิจและนักการค้านักลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวจะประสบความสำเร็จและราศีสุดท้ายทางด้านการงานก็คือราศีพฤศจิก นะเป็นราศีที่มีความเกี่ยวข้องกับ การดีลองค์กรกับต่างประเทศในประเทศทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจที่ ตั้งแต่เล็กจนเติบโตจนมั่นคงนี่คือกลุ่มของ ราศีด้านการงานเรามาดูกลุ่มของราศีด้านความรัก นะครับ กลุ่มของราศีด้านความรักได้ไพ่ที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับก็คือราศีสิงห์หมายถึงคู่ชีวิตครอบครัวความรักการสนับสนุนเขาเรียกว่าหงส์กับมังกรมาแน่ นะครับและราศีกันแปลว่าจะมีงานมั่นงานหมายงานแต่งที่ต้องฟันธงว่าพิจารณาและตัดสินใจดีแล้วนะครับและราศีพฤศจิกเป็นราศีที่บอกว่าคู่ศีลเสมอกัน support อุปถัมภ์กันนะครับไม่ว่าอยู่ไกลถึงขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็จะมาเจอกันและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขและไม่สร้างความทุกข์ราศีสุดท้ายเป็นราศีแห่งความรักที่ สร้างตัวตนชัดเจนในการเป็นอิสระซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันและถูกสนับสนุนนี่คือทั้งหมดกลุ่มของราศีที่แบ่งเป็นกลุ่มการงานการเงินความรักจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ